สวัสดีค่ะคุณพี่ วันนี้คุณพี่อยู่บ้านด้วยเหรอคะ
นี่เธอมาทำไมเนี่ย
ฉันเก็บไข่ไก่กับผักสดๆที่บ้าน เอามาฝากเบลกับหลานนะคะ
เอาวางไว้ที่โต๊ะเนี่ย
เบลไม่อยู่เหรอคะ
ไปตลาด
งั้นฉันขอรอเบลกลับมาก่อนแล้วค่อยกลับนะคะ
อ้าวแม่ คิดถึงจังเลย
เบล เป็นไงบ้างลูก
แม่มาทำไมไม่โทรบอกหนูก่อนล่ะคะ หนูไม่ได้เตรียมอะไรต้อนรับแม่เลยอะ
ไม่เป็นไรลูก โทรศัพท์แม่ เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ดับ ก็เลยไม่ได้โทรบอกเบลก่อน เห็นลูกกำลังท้องกำลังไส้ แม่มาเยี่ยมดีกว่า แต่ว่า เดี๋ยวแม่ต้องกลับก่อนนะลูก เดี๋ยวไม่ทันรถออก
แม่คะ แม่อยู่กับหนูต่ออีกสัก2-3 วันไม่ได้เหรอคะ หนูไม่ได้เจอแม่มาตั้งนานแล้วอะ
อืม
นะ
อ๋อ ก็ได้จ้ะ
แม่คะ งั้นเดี๋ยวแม่นั่งก่อนนะคะ หนูจะไปทำกับข้าวก่อน เมื่อเช้าพี่โชคอะซื้อปลามาสดๆเลย เดี๋ยวหนูจะไปทำต้มยำปลาให้แม่กิน ของโปรดแม่เลยนะ
จ้ะ
ไม่ได้นะปลานั้นน่ะลูกชายฉันซื้อมา เขาซื้อมาให้ฉันกิน
พรุ่งนี้ค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้นี่คะแม่
ซื้อใหม่เหรอแล้วมันไม่ต้องใช้เงินซื้อหรือยังไง อย่าลืมสิว่าตอนเนี้ยเธอไม่ได้ทำงาน และลูกชายฉันก็เป็นคนหาเลี้ยงเธอ เธอควรที่จะช่วยเขาประหยัดนะ
แม่คะปลาแค่ตัวเดียวก็ไม่ได้แพงนี่คะ
ไม่แพงอย่างนั้นเหรอ ตอนเนี้ย ประเทศเนี้ย อะไรอะไรก็แพงไปหมดนั่นแหละ
เบล ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันรถออกลูก
แต่แม่คะ งั้นเดี๋ยวแม่อยู่กินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับ เรื่องต้มยำปลาหนูจะโทรถามพี่โชคว่าจะเอายังไงค่ะ
เบล
อ้าวพี่โชคกลับมาพอดีเลย
แม่ครับ ที่แม่พูดเมื่อกี้ผมได้ยินหมดแล้ว แม่ใหญ่ผมนานๆมาที ทำไมแม่ทำแบบนี้ครับ
ไอ้ลูกคนนี้นี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย โชค นี่แม่น่ะกำลังช่วยลูกประหยัดอยู่นะ
แม่ แม่ลองคิดดูนะครับ แม่ก็มีลูกสาว ถ้าวันไหนแม่ไปเยี่ยมน้อง เขาทำแบบนี้กับแม่ แม่จะรู้สึกยังไง อีกอย่าง แม่ยายผมก็ไม่ใช่คนหนึ่งคนไกล เบล เขาเรียกแม่ว่าแม่ แม่ก็ควรจะรักเขาเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง ส่วนแม่ยาย นานๆมาที แม่ก็ควรจะต้อนรับแบบคนกันเอง ทำไมแค่ปลาตัวเดียว ต้องพูดจาทำร้ายจิตใจกันด้วย เราครอบครัวเดียวกัน ต้องรัก และปรองดองกันไม่ใช่หรอครับ
แม่คะ ที่ผ่านมาแม่จะทำยังไงหนูไม่เคยว่า เพราะว่าหนูคิดว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน หนูรักแม่เหมือนแม่แท้ๆของหนู ที่ผ่านมาหนูไม่เคยคาดหวังอะไรเลยนะคะ ขอเพียงแค่ครอบครัวเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็พอค่ะ
ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันเถอะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ฝีมือทำอาหารให้ทุกคนได้ชิมดู โอเคไหมครับ โอเคนะแม่